สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ไม่ต้องพึ่งผู้ชายก็ได้ค่ะสำหรับการที่ดูเครื่องยนต์ของเราหรือว่ามอเตอร์หรือว่าน้ำนะคะ หรือว่าน้ำมันเครื่องในรถของเรานะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไร หรือว่าพี่จะบอกอะไร เราไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วสักแต่ขับรถอย่างเดียว ไม่รู้อะไรเรื่องเครื่องยนต์เลยนะคะ วันนี้พี่จะบอกและก็จะให้น้องๆหรือว่ามือใหม่นะคะ ที่เพิ่งหัดขับหรือว่าได้ใบขับขี่มานะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเดินทางไกลไปนู่นไปนี่คนเดียวหรือกับญาติผู้หญิงนะคะ ที่ไม่ได้รู้เรื่องเครื่องยนต์เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้อยู่แล้ว เมืองไทยก็จะคิดว่าเป็นอะไรจะเดินทางไกลก็นู่นเลยเข้าอู่ไปให้เขาเช็คตรวจน้ำมันตรวจอะไรเราก็ต้องเสียเงินนะคะ หรือว่าเราก็ต้องเสียเวลาที่จะโทรนัดเวลาเขาหรือว่าไปรอคิว แต่เรามาเช็คเองง่ายๆของเรานะคะ เพราะว่ารถเราน่ะขับทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เวลาเราจะเดินทางไกลไปไหนนี่เราก็สามารถที่จะเช็คเองนะคะว่าเราควรจะดูอะไรเป็นหลักนะคะ คือหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหม้อน้ำค่ะเนาะบ้านเรานะถ้าสมัยรถเอ้ยรถที่มันเป็นรุ่นเก่านะคะ มันก็จะมีหม้อน้ำนะคะ แต่หม้อน้ำแห้งนี่ก็ไม่ได้นะคะ มันจะแตกเลยค่ะ เพราะว่ารถของเรานี่มันต้องการที่จะมีหม้อน้ำเพื่อที่จะไปทำให้เครื่องยนต์นี่มันเย็นค่ะนี่เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่เนี่ยมันจะมาวิ่งมานี่เลยนะคะ เนี่ยท่อนี้มันจะวิ่งมานี่เลยค่ะ มาหานี่เลยก็เข้าไปในหม้อนี่ค่ะ วิ่งมานี่เลยก็เข้าไปในหม้อนี่เลยค่ะทำให้เครื่องยนต์ของเรานะเย็นค่ะ งั้นเราก็ต้องดูอย่าให้หม้อน้ำแห้งนะคะ แต่รถสมัยใหม่นี่รุ่นใหม่นี่อาจจะไม่มีเลยนะคะหม้อน้ำแต่ถ้ารถสมัยเก่ารุ่นเก่านี่มันยังมีอยู่ค่ะนะคะ หรือว่ารถบางรถก็ยังมีอยู่นะคะ ที่จะใช้หม้อน้ำแบบนี้เราต้องเติมน้ำค่ะ แต่ที่เดนมาร์กนี่เขาจะเป็นน้ำยาค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาทำให้เครื่องเย็นค่ะ เนี่ยเราก็จะวิ่งมานี่ วิ่งมานี่เลยนะคะเนี่ยมาผ่านตรงนี้เลยนะคะเนี่ยวิ่งมานี่เลยค่ะ มาทำให้เครื่องเย็นนะคะ เรามาดูวิธีการของพี่แบบง่าย ๆนะคะ โดยที่สาวๆนี่ไม่ต้องพึ่งแฟนเลยค่ะ หรือว่าไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลยนะคะ อันนี้ทุกคนก็รู้ดีนะคะว่ามันเป็นน้ำยาปัด หรือว่าน้ำปัดปัดน้ำฝนนะคะ ที่ล้างกระจกนะคะเนี่ย ใช่ ก็เป็นน้ำยาปัดน้ำฝนนั่นแหละ ที่เช็ดกระจกนั่นแหละ เราก็ต้องอย่าให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้ตอนไหนปุ๊บปั๊บขึ้นมา เราจะใช้ปัด เพราะเราไม่สามารถที่จะมองไปด้านหน้าได้นะคะ เราก็ต้องดูว่าอันนี้ก็อย่าให้ขาดเช่นกันค่ะนะคะ และนี่ยิ่งสำคัญค่ะ ที่พี่บอกก็คือหม้อน้ำนะคะ นี่หม้อน้ำดูนะคะ พี่จะให้ดู ต้องอย่าให้ระดับต่ำเกินนะคะนี่ดูค่ะเนี่ยต้องให้อยู่ระดับนี้ก็คือโอเค เพราะมันจะฟดเต็มนี่พอดีค่ะนะคะ มันจะฟดเต็มถังเวลาเครื่องยนต์ร้อน มันก็จะเป็นฟองเหมือนเราต้มน้ำถ้าเราใส่เยอะเกิน มันก็จะล้นค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดในเครื่องยนต์ของเรานะคะ นี่นะคะ นี่คือสำคัญที่สุดที่เราจะเดินทางไกลนะคะ ส่วนสำคัญอีกที่อย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเติมแล้วมันก็หลายเดือนนะคะ 6-7 เดือนถึงจะได้เติมนะคะ หรือจะคุณก็ต้องเช็คเพราะว่าเมืองไทยนี่มันร้อนมากนะคะ แล้วเวลาเราใช้งานเยอะนี่มันก็จะเปลืองน้ำมันเครื่อง อันนี้คือน้ำมันเครื่องค่ะ เราจะเติมตัวนี้นะคะ น้ำมันเครื่อง เปิดตัวนี้หมุนไปทางซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เติม แต่เราต้องมาเช็คก่อนค่ะ นี่คือตัวนี้ค่ะ เราต้องดึงตัวนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพี่จะดึงให้ดูแป๊บหนึ่ง เราต้องหากระดาษมาสำรองด้วยนะคะ ต้องหากระดาษนี่ค่ะ มาสำรองเช็ดว่าน้ำมันของเราเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องรอให้พี่ซื้อขากล้องก่อนนะคะ แล้วพี่จะได้บอกวิธีไอ้ดึงอันนี้ เราก็แค่ดึงขึ้นมาเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย ดึงขึ้นมา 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 นี่เห็นไหมคะ พี่จะไม่ค่อยสะดวก มันก็จะมีขีดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีขีดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนหญิงทุกคน นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาเช็ดดูนะคะ ว่าน้ำมันเรานี่มันอยู่เขตไหน โทษทีนะคะ เพราะพี่ใช้มือเดียวก่อน เราก็จะลูดออกไปเลยค่ะ แล้วก็มาเช็คดูนะคะ นี่เช็คดู นี่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่ นี่คือเขตของเขานะคะ นี่ เห็นไหมคะ จะประมาณนี้เลยค่ะ จุดสีเหลืองนะคะ มาถึงนี่เลยนะคะ ก็อย่าให้มันต่ำกว่านี้ ถ้ามันต่ำกว่านี้ ถึงนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเพราะพี่ใช้มือเดียวเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามันถึงนี่นะคะ ก็คือคุณต้องเติมแล้วค่ะ คุณต้องเติมน้ำมันเครื่องของคุณค่ะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องคุณขาดแล้ว แต่นี้เรามาดูกันว่าน้ำมันเครื่องของพี่มันอยู่ขนาดไหน นะคะ เพื่อนบ้านมาแซวอีก เดี๋ยว นี่ค่ะ ไม่ถนัดเลยเนาะ เดี๋ยวดูเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนหญิงทุกคนคะ ดูไว้นะคะ ไม่ใช่สักแต่ขับรถเป็นอย่างเดียวนะคะ คุณต้องดูว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ คุณจะได้ไม่ไปอยู่กลางทางแล้ว น้ำมันเครื่องคุณแห้งเกลอะเลยดูค่ะ แล้วเราก็แหย่เข้าไปเลยนะคะ นี่ในรูนี้ แหย่เข้าไปเลยค่ะ แหย่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ย <laughs> ผิดสูตร กดลงไปก่อน กดลงไปก่อนค่ะ นี่ กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ง่ายๆ นี่ค่ะ ดูค่ะของพี่ คุณจะเห็นใช่ไหมคะนี่ เห็นไหมคะ น้ำมันของพี่จะอยู่นี่เลยค่ะ นี่ เขตดำๆ นะคะ ต้องรอให้พี่ซื้อขากล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอก จะให้เห็นชัดๆ อีกทีหนึ่ง กล้องมันอยู่ไหนเนาะ นี่ค่ะ แสดงว่าของพี่นี่มันอยู่ถึงนี่เลยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เห็นไหมดำๆ ค่ะ ถือว่าโอเค อันนี้คือเราต้องเช็ค ถ้ามันเลยไปถึงนี่ค่ะ หรือครึ่งหนึ่งขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะน้องๆ พี่ๆ ค่ะ นี่ ถึงขนาดนี้นะคะ เพื่อนหญิง นี่ค่ะ ขนาดนี้นะคะ คุณต้องเติมค่ะ อย่าให้หม้อน้ำคุณแห้งไปเด็ดขาด ถ้าถึงขนาดนี้ ดีไม่ดีนี่ เครื่องดับเลยนะคะ นี่ค่ะ มันง่ายๆ เองนะคะ ถ้าเช็คนะง่ายๆ เอง เพราะมันมีเขตของมันอยู่แล้วนะคะ คุณแค่แหย่เข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมา แหย่เข้าไปสุดๆ นะคะ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วคุณก็ตรวจดูนี่ค่ะ ของพี่ยังถูถึงนี่ นี่ค่ะ เช็คง่ายๆ ค่ะ เช็คด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลยค่ะ เรื่องแค่นี้จิ๊บจ๊อยนะคะ ถ้าคุณจะเดินทางไกลนะคะ เรื่องแค่นี้จิ๊บจ๊อยมากค่ะ นะคะ เราผู้หญิงเราทำเองได้ค่ะ โธ่เว้ย กระจอกเนาะ แค่นี้ ไม่ต้องรอผู้ชายเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์นะคะ นี่คือน้ำมันเกียร์นี่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่นหรอกค่ะ เพราะว่ามันใช้เป็นปีเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ได้ความรู้นิดหน่อย ไม่ต้องง้อผู้ชาย หรือว่าไม่ต้องสักแต่ขับเป็นอย่างเดียวนะคะ เราก็ดูเครื่องรถของเราเป็นด้วยค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ขอฝากกดเป็นกำลังใจ กดติดตามพี่ ให้พี่ได้มีแรงทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เห็นต่อไปนะคะ และก็ได้รู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกัน ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไร หรือว่าอยากจะสอบถามอะไร ก็ถามพี่ได้นะคะ ยินดีที่จะตอบค่ะ ถ้าพี่ตอบได้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ